มาแล้วนะคะข้าวผัดดอกกระหล่ำนะคะใส่พริกนะคะข้าวนะคะหมูเป็นหมูหมักนะคะแล้วเราก็ตำพริกบุไปนะคะให้อร่อยนะคะนี่นะคะข้าวนะคะราดข้าวจานเดียวผัดดอกกระหล่ำใส่พริกค่ะสวัสดีค่ะมากินยำแหนมมะม่วงนะคะนี่แหละค่ะ ยำแหนมมะม่วงนะคะ กินกันได้เลยจ้ะ อย่าทะเลาะกัน ทะเลาะอีกแล้วหมา นี่ค่ะยำแหนมมะม่วงค่ะ ชอบทะเลาะกันค่ะ กินกับข้าวเนี่ยข้าวเปล่าอยู่ตรงนี้ค่ะ กล้องมันไม่ถึงค่ะ อืมนี่ ได้แค่เนี้ย ข้าวจะได้แค่เนี้ย ส่วนมากจะกินมะม่วงนี่ค่ะยำแหนมมะม่วงนี่อร่อยนะคะ เป็นแหนมหมูค่ะ แหนมหมู กินกับข้าวนี่อร่อยนะคะ ยำแหนมมะม่วงค่ะไม่ต้องมีผักเลยค่ะ อืมข้าวเปล่า กินเล่นๆก็ได้กินกับข้าวก็ได้ค่ะ ดูหนังไปด้วยค่ะ มะม่วงแบบแซ่บเลย ยำมะม่วงกับแหนม แหนมเราเอาไปไปทำให้สุกก่อนนะคะ เพราะว่ายำเองก็อร่อยกว่านะ แหนม กินกับมะม่วง แซ่บอีหลีเลย เหลือข้าวเนี่ยกำลัง ข้าวเหนียวไม่มีก็กินข้าว ยำมะม่วงแบบนี้นะคะยำแหนมนะมันกินได้ตลอดเวลานะคะ ข้าวหมดแล้ว กินทีนี้กินนี่เปล่าๆแล้ว กินกินยำค่ะ ยำก็แซ่บนะคะ แซ่บ แซ่บอร่อย อืมแซ่บสุดยอด เผ็ดๆมาเลยจ้าจะหมดแล้วนะจ๊ะ มะม่วงแข็งอร่อยกรอบๆ แหนมล้วนๆเลย เสียงพัดลมจะดังนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะคะ ใช้พริกป่นทำยำเนี่ยง่ายดี พริกป่นคั่วเอง เผ็ดเลยค่ะเผ็ดเผ็ด อืมเผ็ดมาก เผ็ดเผ็ดเผ็ด แซ่บหลายๆเลย นี่นะคะหมดแล้ว แต่อร่อยแต่ก็เผ็ด พี่คั่วเองมันจะเผ็ด หมดแล้ว หมดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเผ็ดมาก ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอทุกท่าน จงมีความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายแล้วนะคะสวัสดีที่ทุกท่านเลยนะคะ กินจนเกลี้ยงเลยไม่มีเหลือเหลืออยู่นิดเดียวค่ะมันเผ็ดต้องกินน้ำแล้วนะคะ ค่ะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ